วันพุธกลางวันนะคะคนวันพุธกลางวันจะไปเอาตัวเลขที่ไหนมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะคะคนวันพุธกลางวันคะ หนึ่ง คุณเอาจากเลขฝันของตัวเองถ้าไม่ฝันครูคะกินแล้วหลับดีดีไม่ฝันไปเอาเลขฝันคนใกล้ตัวนะคะครูคะคนใกล้ตัวหลับหนักกว่าหนูอีกมันไม่ฝันแน่ๆเพราะว่าหนูได้ยินแต่เสียงกรน
อืม อืม อืม
ไปถามลูกฝันไหมลูกวันนี้ลูกฝันไหมเอาให้หมดค่ะอะไรฝันของคนในบ้านนะคะเอาให้หมดนะคะทุกคนถ้าสรุปแล้วทั้งบ้านไม่มีใครฝันเลยล่ะ มึงคอยฟังคนอื่นเขาเล่าว่าเขาฝันว่าอะไรอะเลขที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ ถ้าคุณอยู่หอพักอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่บ้านไปดูเลขค่ะว่าเลขอะไรเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ
เบอร์ห้องนี้ก็ได้ใช่ไหม
อันนี้พุธกลางวันเบอร์ห้องก็ได้ทีนี้พุธกลางคืนค่ะพุธกลางคืนจะเอาเลขจากไหนคะพุธกลางคืนโอ้โหน่ากลัวมากเอาจากเลขคนตายหรือเลขงานศพทุกคนถ้าคุณเห็นแบบไม่รู้จะเอาเลขอะไรดีเปิดโทรทัศน์มาเห็นเขาตายดูซิอายุเท่าไหร่คนตายอะไรแบบนี้ค่ะคือแบบแถวๆบ้านกูไม่มีใครตายกูก็ดูในโทรทัศน์ก็ได้วะอะไรอย่างนี้นะอยู่ไปหาส่องว่าใครตายในบ้านอย่าเที่ยวทำอย่างนั้นนะว่าเลขธูป
อืม เออ
ง่ายสุดเอาเลขธูปนะคนกลางคืนพุธกลางคืนเอาเลขธูปนะคะก็เหมือนที่เพิ่งไหว้เจ้าที่ไปทุกคนค่ะจุดธูปนะคะได้ประมาณ846กับ346อะไรประมาณนี้เพราะเลขข้างบนเหมือน8แล้วเหมือน3 อย่างเงี้ยเฮ้ยเอาตามครูดีกว่าว่ากูไม่รู้ว่ากูไม่มีธูปจุดก็ซื้อตามครูไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
นะคะ